สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม กูเกิล มีท ครับ เมื่อเข้ามา Gmail แล้วนะครับ ก็มาที่ แอป Google นะครับ สี่เหลี่ยมเก้ารูปตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ Meet ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ ปรากฏ นะครับ รูปร่างหน้าตาโปรแกรมเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้นะครับการประชุมวิดีโอที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้นะครับ ทีนี้ก็เริ่ม การ ประชุมใหม่ครับ คลิกลงไปครับ จากนั้นก็ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็เริ่มการประชุมทันทีครับ เข้าไปครับ Google มีท ก็จะสร้างห้องประชุมให้นะครับ สำหรับการสร้างห้องประชุมนะครับ ก็โหลดแป๊บหนึ่ง เมื่อได้แล้วนะครับ ก็จะ ปรากฏ เป็นลักษณะ อย่างนี้ครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็คัดจะคัดลอกตรงนี้ไปนะครับ คัดลอก ลิงก์นะครับ การ ประชุมนะครับ เมื่อได้แล้ว ก็เอาลิงก์นี้นะครับไป วางไว้ใน โซเชียล มีเดียต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook นะครับ เพื่อให้ สมาชิกเข้ามา ประชุมนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเรื่อง Google มีท ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ